Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it.
ทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ใน map Blox Fruits นะฮะ พอดีว่าเมื่อตอนเมื่อกี้เนี่ย ผมเข้าเกมมาเว้ย แล้วผมไปเจอดาบดาบหนึ่งมาครับ มันเป็นดาบในความทรงจำ ตั้งแต่วี Dark Blade ก็ไม่เคยใช้มันอีกเลยครับ ดาบอันเนี้ย โคตรคิดถึงเลย ให้ทายว่าดาบอะไร ติ๊กตอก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  มันก็คือดาบ บีเซนโตครับบีเซนโต V2 ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันไม่ใช่สีขาวไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าผมคิดไปเอง โมเดลมันเปลี่ยนเหรอ ผมไม่รู้อะ แต่ผมโคตรคิดถึงเลยครับบีเซนโต แล้วก็พอดีว่ามีคนบอกว่าพี่ครับทำคลิปฆ่าบอสใน New World หน่อยครับ อ่ะ ผมจะใช้โอกาสนี้ในการฆ่าบอสใน New World โดยใช้บีเซนโต นะบีเซนโตเป็นอาวุธหลักของผมเมื่อก่อน ก่อนที่ผมจะมี Dark Blade นะ ก็คืออยากจะรู้นั่นแหละ นะ ผมไม่ใช้ดาบอื่นเลย ดาบ Saber ผมก็ใช้แต่ว่าผมใช้ไม่เยอะ ผมจะใช้บีเซนโตมากกว่านะครับ อันนี้เป็นบีเซนโต V2 นะครับ ใครที่ติดตามมานานจะเห็นว่า ตอนที่ผมตีหนวดขาวอ่ะแม่งยากลำบากมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากบอสตัวแรกอย่างไดมอนด์กันก่อนดีกว่า ภารกิจไม่รับแล้ว แม่งไกล โอเค มา ใส่อะไรพร้อม โอ้ย คิดถึง skill มากครับ คือมันตีช้า ตีค่อนข้างช้า มาดิ ตีช้ามัน <laughs> ช่วงนี้ใช้แต่โยรุใช่ไหม แล้วแบบพอมาใช้แม่งแบบ หงุดหงิดอะหงุดหงิดอะมันตีช้า ใจเย็น มา มาดิ มาดิ ผมอยากรู้ว่ายังมีใครใช้ไหม ใครยังใช้อยู่ก็เมนมาใต้คลิปนี้เลยนะครับ เฮ้ย มาดิ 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 ยืนตีเลย ยืนหนึ่งหนึ่งเลย มาตีเบาตัวเนี้ย ยืนหนึ่งหนึ่งเลย เออ มาดิ มาดิ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตีเบลมี่กันเดี๋ยว เบลมี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตี อะไรวะ มันชื่ออะไรอะไอที่มันใช้ดาบ นั่นอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เมื่อกี้ผมว่าจะวิ่งเป็นรับ quest ไม่ต้องแล้วครับฆ่าแม่ง มาเด้ มาเด้ สบายตัวเนี้ย สบาย สบาย โอ้โห ดูเสียง ดูเสียง สบาย มาดิ คือพวกเนี้ยสบายเว้ย แต่พอไปสู้กับฟลามิงโก้อะ แม่งไม่สบายละ แม่งตีแรงมากฟลามิงโก้อะ แรงจัดเลยอะ มาเด มาเด ชิวครับชิว โอ้ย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  เรียบร้อย GG ครับผม โอเคเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาฟลามิงโก้ไว้เป็นตัวสุดท้ายเลยนะ มันชื่ออะไรนะอ๋อฟูจิโทระ ลืมมา skill ไม่โดนโอ้ ถึกอยู่แล้วตัวเนี้ย มันถึกหรือดาบกูกากวะ มาดิ อุ้ยอย่าใช้ skill อันนั้นอะ ฝนดาวตกอะฝนดาวตกแม่งแรงมาก มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเดมาเดมาเดหลบไอ้หลบได้เซียนจัด มาเด หลบได้ เอา skill ไปไหนเนี่ย มาดิ มาดิ มาดิโอ้ยโอ้โหเจ็บ เรา skill มามา มา มาอุ้ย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  คือตอนแรกอะผมนึกว่ามันตายแล้วเว้ยผมเลยไม่ได้กด skill X มาใหม่มาไม่กลัวหรอก มา โอ้เมื่อกี้พลาดครับไม่น่าเลย มา โอเค เมื่อกี้นี่คือแบบคือผมยืนตีโง่ไปเว้ยต้องหลบ ไม่หลบไม่ไหว เนี่ยหลบได้มาดิ หลบ skill เขาเรียกว่าอะไรวะ คลื่นไม่ใช่คลื่นเนี่ย skill เนี้ย แรงโน้มถ่วงกระเด็นนะ โอ้ยหลบไปได้ เรียบร้อยมา เรียบร้อยครับ ถามว่าเจ็บไหมเจ็บมาก เจ็บมากโอเคครับเดี๋ยวเราไปตีสโมก What the fuck เอ้า อะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีสโมเกอร์ อันไหนไป เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นเอ้า what อะไรเนี่ย อันนี้เช็ค checkpoint ใช่ไหมเออเช็คก่อน เช็คก่อนแล้วก็ฆ่าตัวตายซะ เลือดแม่งเด้งช้าเหลือเกิน โอเคครับรับเอ้ยไม่ใช่ quest ตรงนี้ดิ quest ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวรับหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเวลผมก็ยังไม่เต็มเลย โอเคมา มา มา เอ้ยลืมเปิดฮาคิ เกือบ skill ฟรีแล้วไม่ทันอะ skill ฟรีไปแล้วเอ้ยตัวนี้บางว่ะ อุ้ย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 มันบางแต่มันแรง มาดิ อุ้ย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 มองไม่เห็น ไม่ชอบ skill blind เลยแม่งตาไม่ตาบอดแล้วมองไม่เห็น อุ้ยเจ็บเจ็บ มาดิ อุ้ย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  อุ้ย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 ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ มาดิ อุ้ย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 วนก่อนวนวนก่อนนับจังหวะนี้ มาดิ มาดิ โอ้โห เวลขึ้นด้วย เกือบไม่ไหวอะโอเคเดี๋ยวเราไปตีโดฟามิงโก้กันดีกว่าปะ โอเคครับผมพร้อมละมา ไม่ได้ checkpoint ถ้าตายก็ไปเกิดนู่นอะ เปิดก่อนเลยเปิดก่อน ทุกคนบอกว่าตัวนี้มันบางครับแต่แม่งถึก เฮ้ยบางแต่แม่งถึกคืออะไรวะมันบางแต่มันแรง มาดิ ไม่กลัวหรอกไม่กลัวไม่กลัว มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ย มาดิโอเคเปลี่ยนล่าละ เอ้ยหลบได้แล้วกูเข้าไปทำไมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรฮาคิสังเกตหลบพอดี อุ้ย อะ แม่งเด้งอุ้ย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  เฮีย แม่งเด้งผมกลับไปอ่ะ คิดแม่งอย่างโกง เหมือน combo แบบเด้งกลับแล้วออกมาโดน skill แน่ๆแบบไม่ให้หลบอ่ะไอ้ที่แม่งอย่างโกง โอ้ยดีนะหลบทัน เอออย่าเด้งมาทางนี้อย่าอุ้ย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  เจ็บ skill มา skill มา โอเค skill มา skill มาสวย สวยโอ้ยที่ช็อตเมื่อกี้เนี้ยแม่งอย่างโกงอ่ะ โอเคครับก็ถือว่าได้ใช้อย่างหนำใจ สำหรับดาบมิเชนโตะ แม่งฟันช้าจนผมไม่อยากจะใช้ โอเคผมก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปทำนะฮะก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้ โอ้ยเกือบตาย
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.